วันนี้เป็นครั้งที่55ตรงกับวันที่3ธันวาคม2 5 6พรบข้าพเจ้านายสรอัตถสารขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยะบูชาแด่องค์พระขวามปิตยละเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอมั่นโนานในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายบนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตาฆัตชันตุเทวตาสัทธามังโุนีราชัสสะสุนันโตสักขโมขัทางสักเคกาเมีจรุเปงกิริชคะรตเตตตันตันเกวิมาเีทีเปยระเทจาราเมยตระุวะนักขเนีเขหามุทุมีแขเตมุมาจายันตุเทวาชลตาลวิสมียาขาขันทัปนาคาติทรรตาสันติเกย่างโมนีวะลังวะตังสาทังโวเมสุนันโต ธรรมสวรกาโรอายามพันตาธรรมสวรกาโรอายามพันตาธรรมสวรกาโรอายามพันตาบทสวดน้ำการสิทิคาฐานะโมตสัพระคุวะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธสัพพะโมตสพระพุวะโตอโตสัมมาสัพุทธสะโมตสพระพวะโตอหโตสัมมาสัพพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาานะติเมสาระนางอัญญพุโตเมสาระนงวลังเอเตนะสัตวเชนะโสติเมของุสัพพทานะติเมสระนังอัญญ ธรรมโมเมสารนังวัลังเอเตนะสัจวัจเชนะโสติเมหตุสัพพทานนะติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวัลังเอเตนะสัจวัจเชนะโสติเมหตุสัพพทาบทสวดมหากาลุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหากาลุณิโกนาโถอัถายะสัพพปาณินะกุเรตวะบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัจเชนะมาโหตุสัพพุปตถวามหากาลุณิโกนาโถอิตายะสัพพปาณินะกุเรตวะปาโนมิสพวะ ปัตโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัตจวเชนะมาหัวตุสัพพุทธตวามมหาการุณิโกนะโสสุขายัสัพพาริังภุเลตวะปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัตจวเชนะมาหัวตุสัพพุัตทวามโภสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมยังพระขวาสเกสุวิหารติกะปีรวัตุสวิงมหาวเนมหาตาภิภูสังเขนัสติิงปัญจะมัตเตหิภุสเตหิสเพหิวะอรลลันเตหิทัศหิจโลกัตธาตุหิเทวตา เยหุเยนะสันนิปฏิตาโหติภักขวันตังทัศนายยาภิกุสังกันญะอเดโคตุนังตุตาวาตกาญิกานังเทวานังเอตตโหรสีออยังโผภักะวาสเกสุวิหารติกะปิระวัตุสวิงหม่าวเนมขตาภิกุสังเทนะสัตถิงปัญญัตเตหีภิกุสังเตหิสัพเพเหวะอะลาหันเตหิทัศสกิจโรวัตาตุหิเทวตาเเยหุเยนะสันนิปฏิตาโหติภักขวันตังทัศนายยาภิกุสังกัญญายันโนนะมายันิเยนะภักขวาเตระปิภังกมัยยามะภิภูษังกา พะคะวะโตสันติเก็บปัจเจกคขาสาภาเสยยามาติอาจะโหตาเทวตาเสยอนถามอีนามาพลละวาปริโสสมัิตังวาวผังภาษาเลยยะภาษาหนต่างวาวผังสมิชเชยยะเอวะเมวะสุธาวาเสสุเทเวสุอันตะลิตาพะคะวะโตปุระโตภาตุระดังสุอัตขโหตาเทวตาพะคะวันตังอภิวาเทตวา เอกัมตังกับทังสูเอกัมตังที่นาโคเอกาเทวตาพระคุวัโตสันติมังกาทังอปาสริมหาสมโยปวานาสมิงเทวะอาญาสมาคตาอาคตตามาอิมังธรรมะสมัยอย่งทักษิตาเยวะอัปปาราจิตตสังขันติอาตโคอัปปาราเทวตาพระคุวัโตสันติมังกาทังอปาสติตาตระพิโกโวสมะตัทังสูตจิตังอัตโนมุชุกธรรมะกลงสุตรสายรศิวเนตานิเพเหตวาอินทริยานิลักขันติปันวิตาที อตะโภอัปปลาเทวตาภควโตสันติเกยิมังคาทังอภาสีเสตวาทีอังเสตวภาปริคังยุทธิกิอังโหตมะเมชาเตจะนันติสุสาวิมราจะภูตะสุขันตาสุโสณอาคาติอัตโขอัปปลาเทวตาภควโตสันติเกยิมังคาทังอภาสีเยเกติพุทธังสรณังคตาเสนะเตตมีสันติอปายะภูมิวายะมนุสสังเทหังเทวะตายะบริโภนิสันติเตอัตโขวามิโหอามันเตสีเยปุเยนะวิโกเยทัสสะโส โลกธาตุสุเสวตาสันิปติตาหุติตัสขาคตังทัศนายปิุตสังกัญายเยปิเตภิกเวเอเสงอตทิตามัฏานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมพีพระขวัญตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาเอเฮสยยะาปิมายังเอตฤหิเยปิเตภิกเวพระวิสติอนาคตมัฏานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสมพีพระขวัญตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาพระวิสันติสยยะาปิมายังเอตฤหิอาติกิสามิภิกโเวเทวกายานังนามานิเต กิตติสัมพิภเวเทวกายานังนามานิเทวิสามิพิกะเวเทวกายานังนามานิตังสุนัธาสังขังมณัสสิครุฑธาภาสิสามิภิเอวามันเตริโกเตมิภูมิภักขวัโวปัจจโทสมภะวายตาทั้โวจ่าสีโลกมนุกข์สามิยัตถาภูมิมาตัสสิตาเยสิตาคีรีข้าพลังเบียตาตาสมาหิตาปุถุสีหวสเลนาโลมะหังสาวิสัมมุโนโอธาตมนัสสุธา วิปัสสนาวนาวิลาวินโยปัญจสเตยทวาวเนกาปิโรวัตเวตาโตอมันตยิสัทธาสาวิษส์สเดะเตเทวกายาวิกันตาเตวิชานาสาภิกโวเตจ่าตาปมัตตลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุรภุญญาณังอมนุสสานัทสานังขเตเกสัตตมัตถุงสหัสังอจัสสตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสสานุมาตสงขเปเกนัตตมัตถุงทิสสะสภาภูตาองตัญจสะพังภิญญายะ ว่าวาสิตวะจะจักุมาธาโตุอมตะยิสตาสาวกเถสาเนรเตเถวักายาภิกันตาเตวิชาณานถภิโมเเโวหังกิติิสสามิจิลาหีอนุปูมิโสสตัสสหัสาวะขาภูมากาปิรวัฏวานอิทธิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยัสาสิโนมุทามนาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงว่นังสหัสาเหมมัพวตายะขานานัตะวันอิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะมันโตยัสาสิโนมุทามนาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงว่นัง สาธาคีลาติสาสาญาขานานัตะวันอินโอยติมันโตยุติมันโตวันนักวันโตยัสสาสินโมทัพมานาภิกขรมุภิกขุนังสมิติภวนังอิเจเตโสรัสสาธาสายาขานานัตะวันอินโอยติมันโตยุติมันโตวันนักวันโตยัสสาสินโมทัพมานาภิกขรมุภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาบรญจรสตายขานานาตวันนิโนยทิมันโตยุติมนโตวันนะนโตยะสาสินโมทัมานาภิการมุกภกขูนางสมติงว่นกุมิโลราชักคโกเวกุลสาติเวสนังพิณยนนางตตตาสหัสังยขานางมีปัสติภูมิโลราชัไคโก โสบาคร,รับสมิติณกนังผูิมันรจาริสังราชาทัตตระโสบัสสานตติคันทัพานังอธิปติมหาราชายัสสสีโสปุตตาปิตัสสาวะโอินท่านนมามหาปรายที่มันโตยุติมันโตมันน่มันโตยัสสาสีโนโธทัพมานาครับพิ่กมุนัี่ครูนางสมิติณกนังทักษินบรจาริสังราชาวิบูปโคบัสสานติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสสีโสปุตตาปิตัสสาวะโอินท่านนมามหาปรายที่มันโตยุติมันโตมันน่มันโตยัสสาสีโน โมทมานาภิกกรรมภิกูุนังสมิติงกนางปัชิมจะทีสังราชาวิโรภโคภัสาสตินาานางาธิปดีมหาราชยัสสโสุตาิดสามภะโวยิทนามามหาภลายที่มัณฑุยติมันโตวันนะันยัสาสโนโมทัานาภิกรรมภิกูุนังสมิติงกนางุตารันจะทีสังราชาคุเวโรตประสาสิยขานางาธิปดีมหาราชยัสสาโสุตาิสามภะโวยิทนามามหาภลายที่มัตจุติมันโตวันนยัสาสิโนโมทมานาภิกกรรม พิ <py S 2> hmm. it, ่กุนังสมิติงควนังกุริมาทิสังทตะนธาโถทักิเนนะวิรุณตะโกวชเมนะวิรุณโคปุเวโรตระนิสังตัตโรเทมหาราชาสมัตตาตะโรทิสสาทัตันละมานาสังถุวะเนกาปิรขะวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากุวัจานิกาสัทธามายาภูเทนุเวเทนุวิภุจะวิภุโตสหะจันทโนกามเสโทจากคินุมันทูนิมันพุจาปานาโทโอปมันโยจาเทวสูโตจะมาตริจิตาเสโนจักนัพโพนโรราชาะเสโนโสโภ อาภูปัญจาศิโขเจวะติมพะรูธริยวัจวสาเอเตจันเทจราชาโนกันเถาสหราโชภิโมทะมานาภิกรรมุภิกุณนังสมิติวนังกัาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตาจักากรรมรัฏสัตตาอาคูปายาคาสหายาติพิยมุนาทัตตาลธาจัอาคูนาคายะสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปาฆะสมิติวณังเยนาคาลาเชสหัสขาหันติทิพาธิชาปะกิวิสุทธจักขูเวหายาสาเติวนมัจจปาตา จิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภพญานตธานาคาลาชานวันสีสุปนาโตเข็มมะกาสิพุทโธสันนาหายิวาใจอยู่ปัจวหายานตานาลาสุปนาตระนาห์มะกะสุปตังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังกัสราสิตาภหาตโรวาสาวัตเศติมันโตยัสสาสีโนกาลกัญชามหามสมามาสุราทานุเอกสาวะเวปาติติสุติติจาปหาลาโทนโมจิสักหาตตานจะโพลิสุตานังสะเพเวโรจนามกาสันนจิตวาโพลิเสนัง เราหัวพัทธามูปาขมุสัมผโยธานิพันธ์เตมีภูนังตบิถิภูนังอาโภตเทวามัทบริจเตโชวาโยตถาข้อมุลวโรนาวรุนาเทวาโสโภติจัสสัสสะสหามิตตากรุณากริกาอาคูเทวายัสสาสิโนท่าเสเตนะตถากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตอยู่ติมันโตอันนะวันโตยัสสาสิโนมัทมานาภิกขรรมวิภูนังตบิถิภูณังเวทูเทวาสหาริจา อาสมาจตรุเวยมาจตรุสูงวณิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยสูวนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตานักตานิปุรคิตวาอาคูมันทาวาลาฮกาวาสูนังวัสวโอเสโทสโกปาคาปุรินทโททะเสติัตถากายาเพนานะจวันนิโรยทิปันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสาสีนมุทามานาภิกขามุภิกขุนังสุิติโกนะกถาคูสะภูเทวาชะลามากิสิขาริวา อริสกาจะโรชาจากุมมาปุภานิพาสินโนวรุณาสหธรรมจะอตุตาจะอเนชกาสุรยะลุจิลาอาโคอาโควาสวาเนสินโนตัศเสตระตทธากายาตเพนนาตอวันนิโนอิมินโตยุติมันโตวันนะวันโตยัสสานโนโมทามานาภิกตมุภิกขุนางสมจิติงวันังสมานามหาสมานานุสสามนุสุตมากิปาปทูสิกาอาโคอาโคมโนปทูสิกาถาโคูะโยเทวาเยเะโรหิตวาสินโนปลขามหาปลขาอาโคเทวายยัสสานโน ทเสตเถถากายาสเพนะนาตะวันนิโนอิติมนโตยุติมโตวันนวันโตยัสสาสิโนโมทัมนาปิกงวิขุนังสุิติวัังสุปากรุมหาอรุณาอังูเวกันตสาสาโอทาตะัาหาปโมคาอังูเทวาวิจักนาสถามตาหานัคชามิสการิยัสสาสิโนทัยังอาคาปัญชุนโยติสสาิวสติทเสตเถระถากายาสเพนะนัตวันนิโนอิทิมโตยุติมโตวันนวันโตยัสสาสิโนมทัมนาปิกามง ิขุนนางสวิติงขุนางเขมิยาตุสตายามากาสกาเจยัสสินโนสัมพิตกาลามเสถาโสตินามาเจอาสวาหนิมานันติโนอาโคอาถาโคบันนิมิดาทัสเสตยัสสากายาสเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิงโนโมทามนาภิกามูภิกขุนนางสวิติงขุนางเสถเเตเเตวิกายาสเพนานะตวันนิโนนามนุเยนะอากาศชุมเยจันเยนะทิศาสหะมุกาชาติเมื่อกี้ลัโมกัดตินันมาาสวัง กัคคีโมคะตะลังนาคังจันทังวัสสิตาสิตังสุภามาพระมัโตจักุตายที่มัโตสหัสันนังกุมา,ารโอติโสตยโสปาคพระสมิติวังสหสัสภาโมวโลกาณังมหาปามาภิติสติอุปปันโนชุติมัทโตพิสมากาโยยัสสาสิโสตเสถาอิสราอาคูปจเจกัวาสาวตินโนเตสัญจะมัทโตอาคาหาลิโตปริวานิโตเตจสัสสเพอภิกันเตสินเตเทเวสภาม,มกเกณ มาละเสนาอภิกรรมีปัสสากันนะหะสสะพันธิยังเอธะคันนะหะสสะพันธะลาเกนะพันธะวัสมวมสมันตาปฏิวาเลหามาโวมจิตะโจรีนังอิติตถาหามหาเสนานาหะเสนาภเปสายิปานินาตระมาจารสังฆตะวานะเปรวังยะถาปะมุสโคเมโคชนะยันโตสวิสโคตัตตาโสปิฏฐาวติสังกุตโวสังฌ์มัสเันจาสังฆาภิญญาญาวะวัชตะวานจารคุมาตะโตอามันตยิสัตถะสาวงเยสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาสภิกขโวเตจารังตะวานะพาะถปะมุสลุงโคตวะ สุตตวาคุตัตสาสาตระหนักวีตรลังเกหิปะกมุเนสังโลมภิชโยสเพวิชิตัสังขามาพิยติตายะสัตยโนโมติสาภูเตหิสังขกาเตชะเนสุตตาภีบทสวดจุลชัยยพรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาลตนาตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสิทธิวานะลายบาลเมศุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาสัมพีรักกาสัมคาภูตุง ขังคาจะสภามาชัยยประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะพอละณีทอระณีอุตาที่อุตาทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะข้าขนละตนละนีใสนิไลน์ใสเซนนาเมรุลาเะพุนนอวราชีชัยยะชัยยะคำีละโสพีนาเกณฑนาคีจพีสาจะพูตะการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลทีชัยยะชัยยะสิงหีสุธาธาณุบุคชา ชัยยะชัยยะจำปาทินาคาภูรักันโทชัยยะชัยยะกัรชักมนต์นาดูลมุกกาลภูชกสรีนิคราภยาขัติปาชัยยะชัยยะพวลุนนาโขยาตาชิตาชิตาเสนนาลีปุณณสุทิโนระดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทอรันีตะเลสะทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะทอรันีสาตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกลาลัญยาปวะเฆ ชัยยะชัยยะวัลุนนยาเขชชัยยะชัยยะลักเสสุลักภูชเตชาชัยยะชัยยะปมเมกนาชัยยะชัยยะราชาธิราสาชัยชัยะชัยยะปตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกภุตัสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหาโลหาลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุลักโขชัยยะชัยยะนาโควินุนาโก อิโรภะโวตันติมาละวิจินโตจะเวนะเตยโยจะอุเวโรลุโนปิจะอะคีวาโยจะปาจุโภกุมะโรตัตตะวัตะโภอะถาละสมะหาเถวาสิติตาปะสะอาธะโยอิสิโนสาวกะสัมภาชะยะราโมภะวันตุเตชะยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลตะชะยะกังเอเตนะชะยะเตเอเสนะชะยะโสทีภะวันตุเตเอโรบุตะเตเสโนภะวันตุเต ชยโยมังขลังชยโยปิพุตตะสะสิลิมัโตยังมาลสัจจะาปิมาโตวาลาชยโยโคสยัมโพติมันเถปโมติตตาชัยยัตถาภะมขนามเมหสิโนชยโยปิพุตตะสะสิลิมัโตยังมาลสัจจะาปิมาโตวาลาชยโยโคสยัมโพติมันเถปโมติตตาชัยยัตถาอินทะขนามเมหสิโนชยโยปิพุตตะสะสิลิมัโตยังมาลสัจจะาปิมาโตวาลาชยโย อุโฆสยํโภติมัณฑเทพโวทิตาชยัตถาเทวคณามเหสิโสยโภติสสริมโตยํมารสัจจภาปะวราทยุอุโฆสยํโภติมัณฑเทพโวทิตาชยัตถาสุปันนะสนามเหสิโสยโภติสสริมโตยํมารสัจจภาปะปิมาโตปราชโยอุโฆ ตยํโพธิมันเถปโมทิตาชยัตตทานะขะนะมเหสีโนชโยผีโหตัสสะสิริมโตยํวะนะสัจจะภาภิมโตภาจะโยอุโคสยํโพธิมันเถปโมทิตาชยัตตทาสัพพะวะสะนามเหสีโนตยันโตโพธิยาบุเระสะตยันนังนันติวาตะโนเอวังตวังวิเสโยโหอิชยัสสุสุเสวิยังมังคะเล Apalah Sita Panlang Ke Si Se Pada Wipo Api Se Ke Sa Pahu Tanang Akha Pato Pamo Tati Sunang Katang Sumang Kalang Supa Patang Supu Tintang Supano Supahu To Jasu Yita Mama Jari Supa Tak Kinang Kaya Kamang Wata Kamang Wata Kinang Wata Kinang Wata Kamang Panitite Wata Kinang Wata Kinang เทปะทังินเนเตอะทะรัาสุขิตาวิรุณหาโุตสาสเนอโลคาสุขิตาโพตาสหสเพหิยาติภิสุนันโตโภโตเยเทวาอสวิงท้าเนอธิคตาจิฆายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพารักขันตุสัพพัสตานังรักขันตุชินัสสาสนากายา ยากาติปัตนาเตสังสัพเนปุเรนตุมโนลาธายุตกาเลปวัสสันดุวัสสังวสาวลาหะโลคาจุปะตวะเตสังนิวาเลตุจาระปทานกายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุญาณารหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังพระวาสาวิถิยังมีหารติเตจาวเนอนา กาปินทักษะสอาลามีตัตลโคพระกวาปิคูอามันเตสีพิกโวติพระทันเตติตภพิคูพระกวาโตปันจะโสสุงพระกวาเอตัทโวจะอุปาทาวาพิกเวตัถากตานังอนุปาทาวาตัถากตานังทิฏฐาวสาธาตุธรรมติจตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังฆาลาอนิจจติ ตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอาทิคเตเทเสติปัญเถเพติปันเปติวิปัสติวิปัสติอุตานิโขโลติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกเขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติ อภิสัมุชิตตวาอภิสเมตตวาอาจิคเตเทเสติปันเถติปัตเตเพติวิวัลติวิภัชะติอุตานีกโลติสัพเพสังฆาลาทุขาติอุปาทาวาพิโวเวดะถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาถาตุสัมปติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานัตติตังตคตาโตอภิสัมพุชิตตวะอภิสัมเมตตวา อาติคเตเทเสติปันยเปติปัตเปติวิวัลติวิภัสสติอุตานีกโลติสัพเพธรรมะอนัตตาติติตามโวจะพระกวาอัมมนาเตวิขูพระกวโตภาสิตังอภินันทุนตีบทสวดพันเถกันละตคาถาอาติตังนานวาขเมยยะนาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ปวรต่างนี้ถึงสิ่งที่ล่วมไปแล้วด้วยอะไรและไม่ถึงพระองค์สิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาติตามปะหีนาตังอวตารจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ลบไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมบังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรามอสังกุปังตวิธามนุะรัวเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่ายคอนแก่เขาคนพ่อปู่นาการเช่นนั้นไวอันเจวะกิจมาตปังโกสัญญามมรณงสุเวความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้ นาะฮิโนสังฆลันเตนาะมหาเสเนนาะบจุนาเพราะการปฏริเสธต่อบรรจุนาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหรหะตามาตันท่ตางตังเวพระเทกระโตติสันโตอจิกาเตมุนิมุติมุสสงบย่อมกล่าวเรื่องผู้มีความเกียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดทานทั้งกังวันกางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคปจจเวขณะ สัพเพสังขาราณิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกขนเนี่ยพเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุวังชีวิตัางชีวิตเป็นของมายังยืนทูวางมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามลิตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางเมชีวิตทางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตาควรที่จะสังเวชยังกายโยอธิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขั้นปอนสจวิญญาณ จนโทอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอธิเสสสติจะนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่ดิน,นกะลินข้าลาังอีวัตประดุลดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนีรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปลาชิตวานิโรชติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปัสมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขาร ทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง <c oughs> สัพเเอสตามาันติจ่กสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กำลังตายอยู่เมหื่อลิงสุจามลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวะหังมลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอทาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สวดเมตตาอยากกินติอยางกินจิกุศลังกรรมังสัพเทหิพระเตหีกตังบุณยังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอสมิขาเนอธิกตาธีคายุกาสะทาโหตุสุกิตาโหตุทุกขาปรมุตตันตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุขาปรมุตตันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหตุทุกขาปรมุตตันตุสัพเอายาติกาสุกิตาโหตุทุขาปรมุตตันตุสัพเพปิสาสัพเพยาตสาสัพเพเมตาสุกิตาโหตุ ทุกขาปมุตตันตุสพเพอาจาริยยุปัชชายสุขิตาหัวโตทุกขาปะมุตตันตุสพเพนักขตาสุขิตาหัวโตทุกขาปะมุตตันตุสพเพเทวาสุขิตาหัวโตทุกขาปะมุตตันตุสพเพสามารถดังสัมิชันตุโบมรสบูชาหลวงปู่ทวดนโมโมทิสตวอัันติมายะอิติภควานะโมโพทิสตัวอัันติมายะอิติภควานะโมโพทิสตวอัันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารหวาสิณีทูปเอทะเลโพธิ์ทเลตหิงตหิงตาธรรมมทธาเนธภวันตุกูชิตาโสทิกาโลนเตตวิหารมันตะเลเทลาจะมชานวากาจะพิขโวสาราวิการธาทัวปฏิอุปาสการขามาตะเทสารุขมาจะอิสราสัปานะโปตาสุกิตาภวันตุเตชะลาพุชายปิจะนตะสัมภาวาสังเสรชาตาทโวปปาติกา นิยานีก้การธรรมะวะังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโลตุสังพยังธาตุจิาาลังสตังธรรมโมธรรมะทล,ลาจาบุคลาหังโโหตุสมะโขวะอัถายะจ่าหิตายะจ่าอามเฮระขตุสัทธรมโมสัพเพปิธรรมเมจ่าหิโนภุติงสัมปาบุณยามะธรรมเมอริยปเวทิเตมัสันนะหุตุสะะพัพเพปิป,ปา,น,สาสนิโนพุตัสสาเสน สัมมาทาังปรเวชโตกาเลเทโวปวัสตุวุติภาวายะสตานาังสมิธังเนตุเมทนิมมาตาบิตาจะอัตรัชัง,ง์นิจังรักษาติปุตตะกังเอวังคเมนะลาชาโนประชังรักษาตุสัพนทาเทวตาอุโยชนะคาถา ตุขปัตตาตานิตูขาพยาปัตตาตานิพยาโสกปัตตาตานิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะอภิณิสำมัฏฐานบุญจะสำปทงำังสภะเพเทวานุโมทันตุส,สตัพสะปฏิสิทิย,ยาธานางังทัตูสทายาสีลังลักษณุสาพธาภาวนาพิราตาโหตูขันตุเทวตาฟัตตา <c oughs> สุมางคละคษณา โอ้ตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวะตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโอ้ตุนิรั่งหังโอตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวะตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโอ้ตุนิรั่งหังโอตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวะตาสัพพะพุมธานุภาเวนะโสธีโอ้นตุที่หลังสัพเพพุทธาพระลัพปตาปเจกานันเตยังพลังอรัตตานันตเตเจนะรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพระลัพปตาปเจกานันเตยังพลังอรัตตานันตเตเจเพพุทธานะลัปตา ပစ္စေကနန္တယံအားဖြင့်လာတာနတ္တစေယနာနက္ခံဘန္ဓဝိသဗ္ဗသောသဗ္ဗေဘူတာကောရပ္ပတာပစ္စေကနန္တယံအားဖြင့်လာတာနတ္တစေယနာနက္ခံဘန္ဓဝိသဗ္ဗသောသဗ္ဗေဘူတာကောရပ္ပတာပစ္စေကနန္တယံအားဖြင့်လာတာနတ္တစေယနာနက္ခံဘန္ဓဝိသဗ္ဗသောသဗ္ဗေဘူတာကောရပ္ပတာ ปจเจกานันตยังพลังอรหัตตานันตเตชนะรักขังมันธามิสัพพโสสัพเพผู้ธรัจเพราะเราปฏาปจเอกานันตยังพลังอรหัตตานันตเตชนะรักขังมันธามิสัพพโสสัพเพผู้ธรรมพราะเปาปจเจกานันตยังพลังอรหัตตานันตเตชนะรักขังมันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเจ้าอุทิศไหเป็นพระรากุศสแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกโศกโภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบทม เรา่อไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทถถิฏฐิตั้งบั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระส,ามมารสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อยู่อนุโมทนาาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสานพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลภาพปีตาย,ยอดษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งกองที่สามสิงหมุลเลสได้จัดสร้างขึ้น ให้เตี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์บำเน็ยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง,องและบูชาทุกประการเธอสาธุ